ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหวยชุดใหม่นะคะที่ได้มานะคะ ตื่นเต้นมากนะคะ เป็นคล้ายๆกับหวยเขาเรียกว่า Julkalender นะคะ ที่สวีเดนนะคะ เขาจะมีแบบ ไม่ใช่แต่สวีเดนหรอก ประเทศที่เขามีเกี่ยวกับคริสต์มาสอะไรกันนี้นะคะ เขาจะมีแบบ Julkalender Jul นี่มันคือภาษาสวีเดนนะ แปลว่าแบบคริสต์มาสอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วน Julkalender จริงๆแล้วมันแบบเอาไว้ให้เด็กอะ <laughs> ผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ มันจะมีจำนวนวันที่นะคะ ตั้งแต่วันที่1นะคะ จนถึงวันที่ 24 มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวแม่ขอดูก่อนแม่ก็ลืม 24 นะคะ ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสของสวีเดนนะคะ ก็เขาจะให้เราค่อยๆขูดไปทีละวันนะ แล้วก็มาลุ้นกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็น้องอันนี่ก็ทำลายหลักฐานไปนิดนึง ก็มาขูดตะง้อตะแงไปนะคะ แม่ก็ยังไม่ทันเห็นนะคะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาขูดให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความชัดเจนนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ อ้อนขูดไปแล้ว แล้วไม่ถูกนะคะ แสดงความเสียใจกับตัวเองด้วย <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ไม่ถูกนะคะ ถ้าอย่างเงี้ยคือมีที่เหมือนกันแค่2ตัวก็ไม่ได้ เหมือนกัน2ตัวก็ไม่ได้นะคะ ทุกอันมี2ตัวหมดเลย จะมีทำไม2อัน ฮะ ถ้ามี3อันนี่ถูกรางวัลนะคะ อันนี้คือหวยของสวีเดนนะคะ แล้วจะเล่าต่ออีกหน่อยว่า คนสวีเดน คนไทยที่อยู่สวีเดนนะคะ พี่เขาชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ ถูกหวยนะคะ แต่ไม่ใช่ยี่ห้อสวาเรียลอตโต้นะคะ เป็นยี่ห้อทริสนะคะ ทริสก็มีการเล่นคล้ายๆกับตัวนี้แหละ คือขูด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 ไปนะคะ ถ้าได้3ตัวเหมือนกันนะคะ ก็จะได้รางวัลใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่นะคะ บางทีก็ได้รางวัลเล็ก บางทีก็ได้รางวัลใหญ่นะคะ เขาจะมีเขียนข้างหลังนี่นะ ว่ามีรางวัลแต่ละรางวัลมีอะไรมั่งเงี้ยนะคะ ส่วนพี่คนนั้นเขาได้นะคะ เป็นรูปทีวีนะคะ 3 อัน ก็คือได้ไปออกทีวี คนไปออกทีวีอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะได้รางวัลใหญ่ค่ะ ขั้นต่ำไม่แน่ใจเป็นหลักแสนโครนนะคะ แต่พี่เขาได้5ล้านโครเนอร์นะคะ แปลเป็นเงินไทยก็ 15 ล้านบาทนะคะ ป๊าด ยังไม่พอเขาถูก2รอบค่ะ รอบแรกได้5ล้านไปแล้วนะคะ ดูหน้าอ้อนก่อนไหม จะได้เมาท์มอยถูก <laughs> นะคะ รอบแรกพี่เขาถูกได้ไป 5 ล้านโครเนอร์นะคะ หรือว่า 15 ล้านบาทนะคะ รอบที่2นี่ก็มาถูกอีกแต่ไม่แน่ใจว่าได้เท่าไหร่ เดี๋ยววันหลังมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันนะคะ ก็วันนี้อ้อนก็ไม่ถูกสักบาทอันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจะขูดสดๆให้ดูอีกอันหนึ่งนะคะ ราคาของหวยสวีเดนอันนี้ใบละ 25 ครูเนอร์นะคะ เป็นการเสี่ยงดวงเผื่อเราจะรวยนะคะ ส่วนใบใหญ่ก็มีนะ เป็น julkalender เลยนะ เป็นแบบว่าวันที่ให้ขูดทีละวันทีละวันนะคะ จนถึงวันที่ 24 แต่เราจะขูดหมดก็ได้เรื่องของเรานะคะ <laughs> แต่อันจะไม่ขูดหมดก็ได้ วันนี้วันที่อะไรแล้วเพื่อนๆ <laughs> วันนี้วันที่อะไร เขียนมาบอกหน่อย วันที่ 7 หรือเปล่า <laughs> จะให้โอกาสเขียนมา <laughs> เพราะลืมวันที่นะคะ วันที่อะไรเอ่ยเขียนมานะ แล้วจะดู แล้วจะขูดไปจนถึงวันนั้นละกัน เดี๋ยวจะขูดอันเล็กก่อนละกันนะ เมื่อกี้ขูดแล้วไม่ถูก เสียใจจังนะคะ กะจะรวยนะคะ ไม่รวยสักที <laughs> เดี๋ยวจะขูดอันนี้ต่อ เดี๋ยวขูดให้ดูนะ ถ้าขูดไปเจอ3อันเหมือนกันนะ แจ็คพอตเลยแม่เอ๋ยนะคะ ค่อยๆขูดนะเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ออนแอนด้วยนะคะ ไม่มีอะไรจะเมาส์มอยกัน ก็มานั่งขูดหวยกันเด้ จะเมาส์ให้ฟังวันนี้นะ ลูกค้านะคะ โอ้ย 1 ล้าน 1 อัน เพื่อนๆ มันยาวมาก มันยาวมาก มันสวย ถ้าได้แบบนี้นะ 1 ล้านนี่นะ 3 ตัวแม่เอ๋ย แม่เอ๋ย ไหว้พระก่อนได้ไหม <laughs> สาธุ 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 ไม่รวยทางไหนก็ขอรวยทางลอตเตอรี่ <laughs> อยู่เมืองไทยก็ไม่ถูกกับเขานะคะ อ้าว ได้ 50 นะคะ ขูดทีละตัวนะเพื่อนจะได้ลุ้นไปด้วยกันนะคะ โอ้ย 50 มาอีก 1 ตัว แหม จะได้ 50 เหรอ นะคะ 50 2 อันแล้ว 50 ก็ยังดีกว่าไม่ได้สักบาทเด้ เฮ้ย
Hej!
พอดีลูกค้ามา เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ <laughs> เฮ้ย What?
Har ni presentkort?
Yeah.
Ja, då vill jag köpa ett.
Vill du köpa för julklapp?
Ja, mm.
Mm. Låt det.
<laughs>
<laughs> Jag har sådär. Vilken vill du ha?
Ja, det spelar ingen roll.
Santa, eller?
Ja, god jul blir väl bra där. Vi tar det.
Den? Okej.
Ja, det blir jättefint det.
Mm. Ska du skriva själv, va?
Ja, jag kan skriva själv sen.
Jag ska skriva här. 100 kronor.
อันนี้อีดอกแอ
Nionde.
นี่เนี่ย
Och det gäller...
Jättefort.
Hur länge gäller?
Det spelar ingen roll. Ett eller två år eller
Det spelar ingen roll. Ja.
ingen. Men inte slänga bort eller glöm någonstans för att det är jätteviktigt som pengar.
Nej, nej. Ja. Mm, jag ska säga åt det.
Ja. Och sådär. Men det här, min visitkort
Ja.
som vanligt man kan stämpa kort, stämpa
Mm.
och ha rabatt. Men om den kostar vi rabatt redan, vi kan inte stämpa.
Nej, nej, nej.
Nej. Men när de kommer hit, hämta bara den till mig.
Mm.
De kan spara den.
Ja.
<laughs> Ja. Den.
Absolut. Ja.
Ringa boka tid eller boka direkt också.
Nej, han får ringa och boka tid själv.
Ah. โอเค เอาเพื่อนๆหายไปกันไหม <laughs> ขอประทานโทษ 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 ไม่รู้เมื่อกี้เป็นยังไงเนาะ เพราะว่าไม่ทันได้บอกได้กล่าวก็เกรงใจลูกค้านะคะ 1 2 ก็คือต้องรีบนะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าให้เรานะคะ หลุดไปเลยใช่ไหม หรือว่ายังไงเอ่ยเพื่อนๆนะคะ เล่ากันต่อนะคะ เมาท์มอยกันต่อนะคะ 3 อันนะคะ 52 อัน 1 ล้าน 1 อันนะคะ หลวงพ่อปู่ชีวกช่วยอ้อนด้วยนะจ๊ะ เผื่อจะรวยทางหวยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะต่อนะ ต่อนะ มายาวๆเลยจ้า ศูนย์เยอะๆ ได้25โอ้ย อันนี้มันมาขูดของแม่เนี่ย โอ้ย แม่แค่เป็นลม เอ็นมิเลียเต็มตัวนึงแล้วเพื่อนๆ ชิมให้ 25,000 อยากจะร้องไห้ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เขาเรียกว่าอะไร เขาจะไม่โกงเรานะคะ มี เห็นไหมน้องอันนี้มันเอาอะไรมาขูดไม่รู้เพื่อนๆ เป็นรอยนะคะ 1 ล้าน 2 ตัว <laughs> จะถูกหวยก็ได้ ถ้าถูกหวยจะทำไงดี <laughs> นะคะ คือตรงเนี้ยห้ามไปยุ่ง มีตรงไหนอะที่ห้ามไปยุ่งตรงเนี้ย ตรงนี้ห้ามไปยุ่ง ห้ามโดนรอยขีดข่วนอะไรนะคะ ถ้าถูกหวยจริงๆมันจะมีบอกในนี้นะคะ แต่เราขูดได้เฉพาะตรงนี้ และตรงนี้น้องอันนี่ขูดเป็นรอยไปนิดนึงแล้ว แต่มันมี1 ล้าน 2 อัน ขูดต่อนะ ลูกเอ๋ย ลูกเอ๋ย ไม่จริง เพื่อนๆ <laughs> Oh my god ใช่เหรอ อะไรเนี่ย ศูนย์เยอะมากเลย Oh my god กรี๊ดอยู่คนเดียว กูต้องเป็นบ้าแน่เลยกูต้องเป็นบ้าแน่เลยแต่มันก็เหมือนจะเป็นความจริงอะเพื่อนๆเหมือนจะเป็นความจริงเห็นไหม เห็นไหม มี1 ล้าน1 ล้านแล้วตรงนี้มี100,000แหมเติมศูนย์ให้อีกหนึ่งตัวก็ไม่ได้ ถ้ามี3ตัวเหมือนกันจะได้เท่าจำนวนที่มันให้ <sighs> หัวใจจะหยุดเต้นตรงนี้อาจจะไม่ใช่ละตรงนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวขูดต่อนะ 1,000ยังไม่หมดหวัง ขูดต่อไป500มีหวังอีกนิดนึงอยู่ มีหวังอีกนิดนึงอยู่ สากีแอบมีความหวังอ่ะพ่อปู่ พ่อปู่ <laughs> ถ้าถูกหวยใน YouTube นี่นะปัดโถโถปฏิโถ <laughs> นะคะ1 ล้านมา2ตัวแล้วเขามีแจ็คพอตโบนัสให้1อันเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ออนหน่อย ขอให้ถูกหวยขอให้ถูกหวย1 ล้าน ไอ้เนี่ยหูมงกุฎนี่แหนะ รูปมงกุฎไม่รู้แปลว่าอะไรแต่น่าจะไม่ใช่นะคะ ออกมาแล้วเห็นไหมคนเรามันไม่ใช่จะถูกหวยกันได้ง่ายๆ เป็นมงกุฎมาแทนนะคะแต่ถ้าได้1 ล้านอีก1ตัวนี่แม่เจ้าแม่จะกรี๊ดในนี้เลยนะคะไม่ได้สักกำนะคะ แปลว่าวันนี้ไม่ถูกสักบาทจ้ะเพื่อนเอ๋ยอันนี้ไม่ใช่หวยทริสนะคะที่ พี่คนไทยคนนั้นถูกไป15 ล้านไม่ใช่นะคะอันนี้เป็น หวยอีกยี่ห้อหนึ่งนะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมันก็หวยเหมือนกันนะคะสวาเรียลอตโต้นะคะ ไม่ถูกเด้นะคะ ซานต้าแดงซานต้าเขียวไม่ช่วยแม่เลยนะคะ <laughs> คนจะรวยไม่ใช่ง่ายๆใช่ไหมเพื่อนๆนะคะไม่ถูกก็ทิ้งได้เลยนะคะเพื่อนๆอ่ะต่อไปอันนี้เล็กๆน้อยๆวันนี้วันที่9แล้วเหรอเพื่อนๆวันนี้วันที่9แล้วใช่ไหมไม่รู้เรื่องเลยกับเขานะคะ Julkalender นะคะมันจะมีตัวเลขนะคะในการถูกหวย ในการถูกหวยในการที่เราจะขูดหวยลุ้นไปแต่ละวันจนถึงวันที่24นะคะวันนี้นะคะอ้อนได้โอกาสนะคะ จะขูดตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่9นะคะที่เหลือเดี๋ยวค่อยขูดไปวันอื่นจะได้ลุ้นไปวันละนิดวันละหน่อยเนาะเดี๋ยวจะค่อยๆขูดต่อไปนะ อ่ะลุ้นลุ้นลุ้น วันที่1มีไหนเดหาก่อนนะคะหาก่อนนี่ วันที่1เป็นช่องใหญ่เลยนะคะ สามารถขูดได้หลายตัว ขูดโลดเลยไม่ต้องมาลุ้นมากลุ้นไม้นะคะ มี100,000มี1 ล้าน มี2 ล้านก็มีเด้นะคะ มีรถโฟล์กนะคะ ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะจ๊ะ200ไม่ได้นะจ๊ะ อันแรกไปแล้วเพื่อนๆ อันแรกไปแล้วนะคะ นี่วันที่แรกนะคะ ต้องมี3อันไม่มีนะคะ จ่อยเลย เดี๋ยวดูช่องเล็กๆมันจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวดูต่อไปนะคะ อันนี้เป็นหวยแผงใหญ่นะจ๊ะ ของบิงโกลอตโต้ แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ ราคา100ครูเนอร์นะคะ นี่ของสวีเดนนะคะ ดูต่อไปนะคะ วันที่1ไปแล้ว ดูต่อไปวันที่2ไอหยังนี่ นี่ก็แม่ใหม่สำหรับแม่มากเลยนะคะ อะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่อง โพซ่าเหรอ คืออะไรอ่ะ งงเด้ ใหม่อยู่นะ เป็นรูปเหมือนถุงว่ะ เป็นรูปถุงว่ะ อ๋อ เขาอาจจะให้มีหลายๆตัว ถึงจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้ อะไรงี้แน่เลย เพื่อนๆ หวยใหม่ หวยใหม่ไม่เคยทำ <laughs> นะคะ ค่อยทำทีละตัวนะคะ 2ละ วันที่2 วันที่3เป็นรูป snowflake นะคะ ฟลิงก้าว่ะ ชื่อภาษาสวีเดนเขานะคะ 2 1 2 3 ละ ต่อไปวันที่4 Hej!
Hej, hur är det?
Det går bra.
Jobbar du ensam här?
Ja.
Eller flera personal?
Bara jag. No.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> ลูกค้า
Okej. ขอบคุณค่ะ Jag så, ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าจะมา
jag.
แอล
<laughs>
Bra.
Jag älskar dig.
Hur gammal är du då?
Jag ska filma han när han säger så här. Hur gammal är du? Visa, visa henne.
<laughs> Två! Sann! Jättestort.
Okej? Kan du säga ขอบคุณค่ะ?
<laughs>
Säg så här.
Vad bra.
ขอบคุณค่ะ. ขอบคุณค่ะ.
<laughs> โอเค
Eh.